สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะสำหรับในคลิปนี้ถึงคิวรีวิวซีรีส์จีนสุดโรแมนติกเรื่องชุลมุนวุ่นรักค่ะเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยโจจินเหว่ยจินจื่อเซียนและนักแสดงเด็กซุนซือเฉิงค่ะพระเอกเรื่องนี้นะคะชื่อว่าเฉิงมู่ค่ะเขาเป็นเจ้าของร้านขนมหวานชื่อว่าโซลเป็นหนุ่มสุดหล่อแต่เย็นชามากเขามักจะคิดค้นสูตรขนมใหม่ๆจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาค่ะและเขามีโรคประจำตัวด้วยนะคะก็คือโรคซึมเศร้าและโรคตื่นตระหนกค่ะเนื่องจากว่าวัยเด็กเนี่ยมีอดีตที่เจ็บปวดในครอบครัวและเขามีพี่สาวหนึ่งคนค่ะพี่สาวเนี่ยทั้งรักและก็เอาใจใส่เขามาตลอดและพี่สาวเนี่ยก็เป็นคนเลี้ยงดูเขามาจนโตค่ะ ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะชื่อว่าเจียงซือหานเธอเป็นฟู้ดบล็อกเกอร์สาวค่ะมีชื่อในวงการว่าเจ้าเผือกน้อยที่กินเก่งเป็นคนที่สดใสร่าเริงมากและรักในการชิมอาหารค่ะเธอลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นบล็อกเกอร์รีวิวอาหารและเธอเนี่ยมีพี่สาวหนึ่งคนและก็มีหลานชายหนึ่งคนค่ะชื่อว่ารุ่ยรุ่ย ชุลมุนวุ่นรักเป็นเรื่องราวของเจียงซือหานฟู้ดบล็อกเกอร์สาวที่มีความตั้งใจจะไปชิมขนมหวานที่ร้านขนมหวานโซค่ะขนมนั้นชื่อว่าสาวน้อยใต้ดวงจันทร์ก็เลยทำให้เจียงซือหานเนี่ยได้พบกับเฉิงมู่เจ้าของร้านขนมโซค่ะแต่ว่าเฉิงมู่จำหญิงสาวคนนี้ได้แม่นเพราะเจียงซือหานคนนี้เมื่อ1 ปีที่แล้วเธอเมาแล้วก็มาสารภาพรักผิดคนค่ะจริงๆแล้วเธอจะไปสารภาพรักกับเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยแต่ว่าดันเมาเลยจำผิดเลยมาสารภาพรักกับเฉิงมู่ที่อยู่แถวนั้นพอดีแถมยังจูบเฉิงมู่อีกด้วยและขนมสาวน้อยใต้ดวงจันทร์นะคะเฉิงมู่ก็ทำขึ้นมาจากเรื่องราวของเจียงซือหานในวันนั้นค่ะเพราะเจียงซือหานทำให้เฉิงมู่อยากมีชีวิตอยู่ต่อและมีแรงบันดาลใจในการทำขนมอีกครั้งแต่ว่าการกลับมาเจอกันในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเจียงซือหานจะจำเฉิงมู่ไม่ได้เลยค่ะแถมยังตามตื้อเขาให้เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับขนมให้ฟังอีกด้วยแต่ว่าวันหนึ่งเจียงซือหานและเฉิงมู่เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ให้ไปรับตัวรุ่ยรุ่ยมาดูแลค่ะเนื่องจากพ่อแม่ของรุ่ยรุ่ยเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็มีแววว่าจะหย่าร้างกันด้วยซึ่งรุ่ยรุ่ยเนี่ยเป็นหลานชายแท้ๆของเจียงซือหานและรุ่ยรุ่ยมีเฉิงมู่เป็นพ่อทูนหัวค่ะเพราะว่าเฉิงมู่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของรุ่ยรุ่ยและด้วยความที่เฉิงมู่และเจียงซือหานไม่อยากให้รุ่ยรุ่ยรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการเขาเจียงซือหานเนี่ยก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของเฉิงมู่ค่ะเพื่อช่วยกันดูแลลุยลุยและนี่คือจุดกำเนิดของความรักค่ะหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะขอบอกเลยว่าเราได้ยกซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ในดวงใจเลยค่ะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วรู้สึกสดใสมากรู้สึกว่าผ่อนคลายไม่เครียดไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะและเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่ารักมากๆยิ้มตามไม่หุบเลยยิ้มจนเหงือกแห้งเลยทีเดียวเปิดเรื่องมาพระนางก็จูบกันเลยคนดูไม่ต้องทันได้ตั้งตัวใดๆทั้งสิ้นกรี๊ดแตกตั้งแต่เริ่มเรื่อง และโดยเฉพาะซีนที่เฉิงมู่เจียงซือหานและลุยลุยอยู่ด้วยกัน ทุกซีนน่ารักมากค่ะทุกคน เหมือนพ่อแม่ลูกที่มีครอบครัวที่มีความสุข และตัวละครลุยลุยเองเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ฉลาดมาก นี่คิดเลยนะคะว่าถ้าฉันมีลูกเนี่ย ถ้ามีลูกแบบลุยลุยเนี่ยก็คงจะดีมากเหมือนกัน แล้วในเรื่องนะคะลุยลุยเนี่ยก็จะคอยวางแผนให้น้ากับพ่อทูนหัวเนี่ยได้ใกล้ชิดกันค่ะ เพราะว่าด้วยความฉลาดของเขาเนี่ยเขาก็จะมองออกว่าทั้งคู่เนี่ยชอบกันก็เลยอยากให้สมหวัง อยากมีพ่อทูนหัวเป็นน้าเขยค่ะ และมีซีนหนึ่งค่ะทุกคนที่เรากรี๊ดแตกมากๆ คือด้วยความที่เฉิงมู่ค่ะอยากสร้างความทรงจำใหม่ให้กับเจียงซือหาน เพราะว่าเจียงซือหานเนี่ยจำเรื่องราวที่จูบกับเฉิงมู่เมื่อปีที่แล้วไม่ได้ค่ะ เฉิงมู่เนี่ยก็เลยไปดื่มมาจนเมาแล้วก็มาจูบคืนค่ะทุกคน เป็นการสร้างความทรงจำใหม่ที่กรี๊ดแตกมากแล้วก็น่ารักมาก อยากจะบอกว่าซีนเนี้ยจำได้ไม่ลืมเลย เพราะว่ามันดีต่อใจจริงๆและในส่วนของ drama ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่ามีน้อยมากๆ จะมีแค่ตอนที่เฉิงมู่เนี่ยเคลียร์ใจกับพี่สาวกับตอนที่เฉิงมู่ยังไม่ได้สารภาพรักกับเจียงซือหานค่ะ แต่เป็น drama ที่เบามากนะคะ ส่วนใหญ่นะจะเน้นไปที่ความซึ้งมากกว่า เช่นความสัมพันธ์ของพี่น้องค่ะ เรื่องนี้ความสัมพันธ์ของเฉิงมู่กับพี่สาวเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก แล้วก็ซึ้งมากด้วยค่ะ ตอนดูนะคะ เราก็แอบมีน้ำตาแตกเหมือนกัน เพราะว่าพี่น้องคู่นี้เนี่ยคือซึ้งมากจริงๆ แต่ว่าเป็นน้ำตาแห่งความอบอุ่นนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นมากในเรื่องนี้นะคะ ก็คือเมนูขนมหวานค่ะ ขนมในเรื่องนี้เนี่ยเฉิงมู่จะคิดสูตรมาจากเรื่องราวที่พบเจอรอบตัวค่ะ มีทั้งเรื่องพี่สาว เรื่องของเจียงซือหานตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนสารภาพรัก เรื่องของวัยเด็กแบบลุยๆก็มีค่ะ บทบรรยายรสชาติขนมเรื่องนี้นะคะ บรรยายได้ลึกซึ้งมากๆ บรรยายได้เห็นภาพ บอกเลยว่าน่ากินแล้วก็ดูแล้วหิวมากๆค่ะ โดยรวมนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะดูแบบสบายๆค่ะ เอาไว้เสพความน่ารักความโรแมนติกสำหรับเราเองเนี่ยเราชอบมากค่ะ จะต้องมีดูซ้ำแน่นอน และสำหรับสายหวานนะคะ สายแนวชอบความน่ารักใสๆชอบแนวฟินจิกหมอนเนี่ยจะต้องชอบเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ช่องทางการรับชมชุลมุนวุ่นรักนะคะ สามารถรับชมได้ที่iQIYIค่ะ มีจำนวน 16 ตอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วยค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลย แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ